คือวันเนี้ยจะสอนร้องเพลงแบบเพียวๆ เฮ้ยแต่ร้องตอนนี้มันจะร้องเพลงได้ปะวะ
ได้ได้ได้
<laughs> เออพร้อมแล้วบอกกันนะ
นะ
นอนรอ
ดีใจจังเลยอยากเรียนร้องเพลงแบบอยากเรียนร้องเพลงมาก
เฮ้ย จริงดิ จริงดิ
จริงๆเพราะว่าแบบ คือ อะไรนะอยาก up skill การร้องตัวเอง
ตอนอยู่โรงเรียนตอนเราแบบเปิดเทอมปกติอะเราไม่ได้เรียนเทคนิคอะไรเลยนะ เราไม่ค่อยได้เรียนอะไรอย่างนั้น เพราะว่าเราซ้อมอย่างเดียว ก่อนที่จะเรียนงั้นช่วยบอกหน่อยว่าประสบการณ์ที่เราแบบได้มาจากการที่มาสเตอร์สอนอะมีอะไรบ้างอ่ะ ตั้งแต่แบบไล่มาตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมห้าตอนเนี้ย
ก็
<laughs> อย่าบอกนะมึงไม่ได้อะไรเลยอะตบยุงแป๊บนึง
คือเหมือนตอนแรกอะใช่ไหมก็คือแบบว่าไม่ร้องไม่ได้คือร้องเราฟัง
<laughs> อืม
part อื่นไปด้วยแล้วคือร้องไม่ได้เลยแบบคอรัสอะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าพอมันร้องไปเรื่อยมันก็เริ่มชินเริ่มแยกลายประสานออกแล้วก็เริ่มรู้ว่าแบบศัพท์ต่างๆที่มาสเตอร์เคยสอนเกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือแบบว่า
ร้องนำหรืออะไรเงี้ย
ก็คือแบบว่าระดับการฟังของเรามันเริ่มแยกแยะ
ใช่มันเริ่มแยกออกได้จากที่แยกไม่ได้เลยตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยร้องเราก็ร้องตรงขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อืม ใช่แล้ว
ดีดีแปลว่าโสตทักษะดีขึ้นอ่ะเออแต่จริงแต่จริงดีขึ้นจริงนะเพราะว่าดูจากประสบการณ์มันเหมือนแบบว่ามันมีงานเยอะใช่ป่ะ
อืมดีขึ้นเยอะอะ ใช่
แล้วเพราะเพราะ
เยอะมาก
เพราะเพราะว่าไองานเยอะนี่แหละมันทำให้เราเก่งขึ้นไงเออมีงาน
แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่แบบมาสเตอร์สอนก็คือ conduct อันเนี้ย
อู้ เออเออ
ได้แบบเออคือรู้ว่าแบบควรต้องทำอะไรแต่ว่าอาจจะมืออาจจะยังไม่ชัดขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบพอไปได้อยู่
ตอนนี้ conduct ที่เราได้ก็คือสี่สี่กับสามสี่ใช่ป่ะ
สี่สี่กับสามสี่สามสี่ก็
อ่ะงั้นทำให้ดูหน่อยว่าสี่สี่มันเป็นไง <laughs> หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีดีงั้นสามสี่อ่ะสามสี่สามสี่ อ่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง
ถูกนับถูกนะแต่ว่ามันวาดผิดก็คือหนึ่งสองไปเลย
อีก หนึ่ง อ๋ออ๋อหนึ่งสอง
คือสามมันอยู่นี้อยู่แล้วเออสองมันจะอยู่อย่างนี้ฮะ
อือฮะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองเออ
อ๋อ
เอ้ยดีว่ะ
โอเคทำได้แล้ว
เออเก่งอ่ะเก่งอ่ะเอออ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เอาเลยเสียเวลา
คราวนี้เดี๋ยวมาสเตอร์ขอ warm โดยการที่เราฟังเสียงแล้ว warm ฟังนะฟังก่อนนะมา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 สลานะ โอเคคราวนี้เราฟังแล้วเราร้องเดี๋ยวมาสเตอร์จะไม่กดช่วยนะ มามา
มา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 
เออดีมากอ่ะมันสูงไปไหมอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากต่ำก่อน มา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 เสียงต่ำโอเคโอเค
มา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  มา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 
ดีมาก
มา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  มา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 
อืม
มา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  มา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 
พอถึงตรงนี้แล้วยังร้องสบายอยู่ไหม
ยัง
ยังได้อยู่โอเค อ่ะ
มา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 
ดีมาก
มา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 
อ่ะคราวนี้ตรงนี้มันจะเริ่มแบบเริ่มต้องออกแรงใช่ไหมให้เราsupport โดยการที่เราหายใจเข้ากระบังลมอ่ะทำงี้ ใช่ที่แบบที่มาสเตอร์เคยทำที่แบบเหมือนแบบกระบังลมมันจะพองใช่ไหมเดี๋ยวฟังขั้นตอนก่อนนะหายใจเข้ากระบังลมพองแล้วเกร็งไว้แล้วร้องออกมาหรือเรียกง่ายๆว่าจริงๆภาษาไทยแบบเรียกง่ายว่าเบ่งถ้าไม่เข้าใจก็เบ่งเบ่งขี้ <laughs> คือมันเป็นอย่างนั้นจริงเว้ย
มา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 
ใช่
มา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  มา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 
โอเค support
มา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 
อ่ะทำแต่อย่างนี้เฮ้อเฮ้อ
เฮ้อเฮ้อ
แล้วลองเปลี่ยน pitch ให้มันสูงเฮ้อ
เฮ้อ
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 เอออ่ะถ้าร้องอย่างไม่เกรงใจก็คือแบบให้มันดังไปเลยอ่ะเออไม่ต้องกลัวข้างบ้านด่าหรือแม่ด่าเฮ้อ โอเคก็เป็นมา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  อ่ะ
มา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 
อ่ะ
มามา
ใช่
มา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 
อ่ะคราวนี้มาสเตอร์ยังรู้สึกว่าที่ดูเนี่ยมันยังอยู่ที่มันยังเหมือนยังติดคออยู่อ่ะมันเหมือนอยู่แค่แบบเขาเรียกว่าเป็น mouth tone อ่ะที่มันยังเกร็งมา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 มันเหมือนจะเริ่มตะเบงคอใช่ป่ะอ่ะแต่คราวนี้มาสเตอร์จะอยากให้โน้ตเนี่ยเวลาเราออกเสียงอ่ะมันขึ้นไปที่จมูกมันแทงขึ้นไปอย่างนี้ก็คือมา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  ทำเสียงอย่างนี้ฮือฮือฮือดิ เออถอนหายใจแล้วเราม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 ันจะทิ่มขึ้นไปจมูกคือมันเป็นเขาเรียกว่า mix tone อ่ะ
มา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  มามามา
อ่ะคราวนี้ให้เราเอามือแตะที่จมูกตรงนี้คราวนี้เวลาดูมาสเตอร์นะเวลาเราร้องอ่ะ มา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 ให้เราอ่ะค่อยๆเอานิ้วเลื่อนขึ้นไป อย่างนี้ไม่ต้องเอาลงนะแล้วร้องคือไม่ว่าโน้ตมันจะลงเราก็เลื่อนขึ้นดูดีนะมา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  อย่างนี้นะโอเคนะ ไป
มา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 
อ่ะรู้สึกไหมว่าการออกเสียงเราเปลี่ยนไปปรับกล้ามเนื้อด้านในให้มันออกเสียงได้ชัดเจนขึ้นทิ่มขึ้นไปพร้อมไป
มามา มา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 
ดีมากดีมาก
มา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 
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถ้าเราได้เทคนิคเนี่ยไม่ว่ามันจะสูงแค่ไหนอะเราจะสามารถแบบเขาเรียกว่าดันไปถึงอยู่ดีอะจริง
มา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 
ๆดีมากดีมากถ้าเราทำถูกอะเสียงมันจะแบบมันจะก้องออกมาเลยเว้ยมันเป็นการโฟกัสไปข้างหน้าเนี่ยมันเป็นการโฟกัสส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ยแล้วไปข้างหน้าด้วย
มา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 
คราวนี้ดีมากดีมากแต่ว่าเหมือนเรายังอั้นนิดนึงอั้นตรงไอตัวที่สูงที่สุดตัว top ที่สุดอะลองทำ มามาออกเสียงเงี้ย ใช้ปากเงี้ยนะแล้วก็มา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 โอเคไม่ต้องฉีกยิ้มนะโอเค
มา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 
ไล่กลับไปมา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 ไป
มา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 
ดีมากดีมากแค่ยังไม่แข็งแรงนิดหน่อยก็คือเวลากลับบังคับโน้ตไม่ได้ <laughs> โอเคคราวนี้ไปมามามาเร็วหน่อยมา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 
มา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 
คราวนี้เปลี่ยนเป็นมอม้าสระอีเปลี่ยนเป็นมีมี เราลองพูดว่ามีดิมีมีแต่ใส่สระเอไปด้วยมี
มี
ใช่มีแต่ข้างในแบบใส่สระเอไปด้วยมี
มี
เป็น มี เห็นปะ
เม
โอเคไปทีอันนี้สุดท้ายแล้ว
เม
คราวนี้เร็วๆ
เม
โอเคจะบอกว่ายินดีด้วยเพราะว่าเราได้เป็นโซปราโนแล้วอะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
โซปราโนเหอะเพราะว่าปีหน้าเราจะเป็นโซปราโน <laughs> เออ เพราะว่ามาสเตอร์ต้องการเสียงโซปราโนแบบเราให้เราเป็นโซปราโนไปเลย แล้วจะบอกว่าเราไม่เคยที่จะถึงตัวนี้นะ
อ้าวเหรอ
นี่ที่มาสเตอร์ทำเนี่ยมันเป็นการหลอกให้เราร้องจะถึงไหมวะแต่ถึงนะเว้ย เออ
เออถึง
อ่ะลองอีกทีละอ่ะลองอีกทีหนึ่งแล้วทิมไปให้ถึงเม มอม้าสระเอแล้วแบบฉีกยิ้มทั้งฉีกยิ้มคือทั้งมุมกว้างและมุมตรงแบบเนี้ยเม เม อย่างนี้เลยไป
เม
มันก็จะไร้ขีดจำกัดแล้วถ้าเราแบบทำเป็นอะไป
เม
ดีมากลูกพยายาม support ดีๆแบบหายใจเข้าลึกไป
เม
อ่ะดีมากถูกเพราะว่าจะบอกให้ว่าเวลาเนี่ยโครงหน้าแบบรูปหน้าเราเวลาออกเสียงอ่ะมันตรงกับที่การใช้เสียงอ่ะ เออดี I say good <laughs> ให้มันแบบ ให้มันแบบ ใช่ไป ดีมากลูก อ่าคราวนี้กลางวานไปเลย อ่าดีมาก วู้ สุดท้าย โอเคโอเคจะบอกว่านี่มันคือโซปราโน่หนึ่งแล้วนะ ที่วอร์มอ่ะเออขึ้นไปโอเคสูงมากดีดีดี